อืม
วันหยุดของมาย่า
เออ
อืม ถูถู
แม่คะหยุดเถิดหนูจะนอนอ่ะ
ดูดฝุ่นดูดฝุ่น ลาลาลาโอ้โอเค
โอ้ได้จ้าโอ้ใช่ใช่โอ้ใช่โอ้ฉันก็เหมือนกันนะ <laughs> ลูกจ๋ามีอะไรติดหน้านะแม่เช็ดให้นะ
แม่คะ
อืมโอ้ โอ้ โอ้ยโอ้ โอ้ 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 โอ้เออเกือบไปแล้วเชียว รวยกับถังแตก อืม
แม่คะ
โอ้โอ้ เออ เออแม่เออ อืม โอ้โห เออ
อุ้ย
เออใช่โอ้
ไหนดูหน่อยสิ ฮะ ฉันกำลังฝันไปปะเนี่ยพวกนี้ไม่ได้เรื่องเลยอ่ะ ได้เวลาทำกิจวัตรยามเช้าเริ่มจากครีมหอยทาก เฮ้ยอะไร ว่านหางจระเข้ของโปรด ฮะ แม่คะ ไงจ้าลูกฮะแม่คะครีมหมดแล้วอ่ะ โอ้ยไม่ต้องห่วงจ้ะลูกรักโอ้ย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  โอ้ มายาชอบว่านหางจระเข้มาก โอ้ของขวัญจากธรรมชาติ perfect เลยโอ้ โอ้ นี่นอนลงจ้ะลูกนะหลับตาด้วยหลับเลยจ้า
โอเคค่ะ
อย่างนี้ ขอบคุณค่ะแม่ โอ้ ยังไม่เสีย โอ้ แม่ต้องบ่นแน่เลย กระดาษเช็ดมือนี่แหละของดีที่สุดเลย แล้วก่อนน้ำผลไม้โอ้ เอ้ย น้ำผลไม้นี่มันแพงนะลูกนะอุ้ย เข็นได้อีก นี่จ้ะ
เอาจริงเหรอคะ
จ้ะลูก หิวน้ำจังเลย
รับอะไรดีครับสตรอเบอรี่ส้มหรือมะนาวครับ
ส้มไม่มะนาวดีกว่ามันก็ healthy ดีนะแต่ว่า นี่แล้วกัน
โอ้โอ้
อะ
เออนี่ครับคุณหนู
อ่าฮะเอออุ้ยอือ เออ อุ้ย
ไม่ต้องห่วงครับผมเช็ดเองเออโอ้โหชุบมุอืมเรียบร้อยครับ
ขอบใจจ้า แม่คะขอเงินหน่อยค่ะ
ได้สิจ้าลูกอือหือ
เย้
โอ้ $100เหรอ โชคเข้าข้างจริงๆเลย ฉันจะเอาไปฝากธนาคาร ฮ่าโอ้ โอ้ ต้องซ่อนเอาไว้ก่อน
ค่าขนม
จะได้เอาเงินไว้ซื้อขนมเยอะๆเลย ใช่เลย แม่ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย
แต่ว่านี่ของหนูนะหนูเป็นคนเจอ
ตอนนี้มันเป็นของเราแล้วอ่าฮะ
ค่าสาธารณูปโภค
โอ้เดี๋ยวนั่นอะไรนะ
ไดอารี่ของมายา
ดูหน่อยสิอ๋อโอ้หนุ่มน้อยนี่ใครนะ โอ้ หมอนี่เป็นใคร
คือ
อืมโอ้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  จัสตินอายุ 14 สูง5 ฟุต 6 นิ้ว อืม
แม่คะหยุดนะ
ไหนดูหน่อยสิ โอ้ น่าสนใจดีนี่โอ้ กอด รักนะจุ๊บจุ๊บ
ฮะ แม่ทำอะไรอยู่คะเนี่ย
คือโอ้
เอาคืนมานะ
โอ้ใครเป็นใครล่ะจ๊ะ อยาก
หนูทนไม่ไหวแล้วนะ ฉันไม่อยากมีชีวิตแบบนี้เลย
เอาอันนี้อันนี้อันนี้แล้วก็นี่และนี่นั่นด้วย
$5.25 ครับ
ทุยหนึ่ง สองคือ คือยังไงดี ไหนนะ โอ้เจอแล้ว เดี๋ยวแม่มานะจ๊ะ
$5.25 ครับ
คือ
โอ้ ขอโทษนะคือ เธอนั่งเหมือนฉันเลยเธอก็นั่งเหมือนฉันเลยมาสลับตัวกันไหม
เอาสิ
เอาสิ ว้าว ว้าว ว้าวมาเธอลูกกลับบ้านกัน
หนึ่งโห1,500 ดอลลาร์ครับ
เท่าไหร่นะ โอ้แม่เจ้า ช่างมันเถอะไม่ต้องโทษนะกลับบ้านเถอะลูก
โอ้ว้าว ฮ่าฮ่าโอ้
ว้าว ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลยอะ เอ๊ะ นั่นฉันเหรอ เอ๊ะ เอ๊ะ เฮ้ยอะไรเนี่ย ว้าวไม่เคยลองเล่นมาก่อนเลย โอ้ เฮ้ยอะไรกันเนี่ยว้าวเฮ้ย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 โฮเฮ้ยนี่ เฮ้ย
โอ้ โอ้เออชุบโอ้
เฮ้ย
โอ้
ฮึบเฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ฮึบ โอ้ฮึบโอ้โอ้เออ
เฮ้ย ว้าว
โอ้
โอ้ สุดยอดเลยอะ
โอ้ ระวังหน่อยสิครับคุณหนูฮึ
เออเออเออ ขอบใจจ้ะ
โอ้โอ้โอ้ อ๋อ อืม
อุ๊ย แม่คะเราดูหนังได้ไหมคะโอเคจ้ะปิดไฟสิจ้ะ yes โอ้โอ้ นี่มันอะไรกันเนี่ย ลองดูแล้วกัน โอ้
เครื่องดื่มครับคุณนาย
โอ้ โอ้ โอ้โอ้โอ้
โอ้ทุกหน่วยไปที่ห้องนั่งเล่นเดี๋ยวนี้
อุ๊ย
อืมเอ๋ยไม่มีอะไร
ฉันว่าต้องเป็นอันนี้แน่เลยอะ โอ้ ยังไง ว้าวนี่มันสนุกกว่าหนังอีกอะ อ่ะฮะเอ้า เอาจริงสิ เออ ฮะ เฮ้ย ฮะ เอาจริงเหรอเนี่ย ใช้มันทำอะไรได้บ้างนะอ่าอ่ะ อ่ะ เอาล่ะเป็นไงเป็นกัน อุ๊ย เออ ฮะมือไม่พองเหรอ น้ำมันยังไม่ร้อนพอนะลูกหิวเหรอจ๊ะค่ะแม่โอ้เดี๋ยวแม่ทำอะไรให้กินนะ อ๋อไหนทำอะไรดีนะ อ๋อฮะ นี่จ้ะอ่ะเรียบร้อย
ว้าว
แม่ทำได้ไงคะแถมเรายังมีอาหารพอไปถึงอาทิตย์หน้าเลยนะ ตื่นได้แล้วลูกต้องไปโรงเรียนแล้วนะ อ๋อจริงด้วย ฉันไม่อยากไปโรงเรียนเลย อ่ะฮะ แบบนี้แบบนี้ หน้าแดงแล้ว โอ้ โอ้เพิ่มเหงื่อสักหน่อย และเทคนิคของฉันปิดท้ายด้วยนี่
ร้อนสุด
ๆต้องได้ผลแน่ แม่คะ หนูไปโรงเรียนไม่ได้แล้วโอ้เป็นอะไรไปจ้าลูกรัก
เดี๋ยวนี้สิคะ
โอ้ต่อยอ่ะไหนโอ้โอ้ ลูกแม่ ต้องอย่างนี้อ่ะโอ้ยไม่สบายอ่ะไหนดูสิ อ่ะ เอ๊ะ โอ้ โอ้ลูกนี่โกหกนี่นาเดี๋ยวแม่จัดการเอง เล่นกับแม่ดีนักอย่างนี้แหละ กินยานี้สิจ้า ไม่เอา หนูหายแล้วหนูจะไปโรงเรียน ลืมกระเป๋านะลูก โอ้แม่คะคิดถึงแม่จัง อยากได้ยินเสียงแม่จังเลย โทรไปหาดีกว่า เห็นที่ชาร์จโทรศัพท์หนูไหมคะไม่เห็นต้องใช้ที่ชาร์จเลยนี่จ๊ะ นี่จ้ะ โอ้ว้าว ว้าว โอ้ฮัลโหล ฮัลโหล แม่คะ เหรอ โอ้เธอนั่นเอง มาเปลี่ยน yes โอ้ดีชีวิตฉันกลับมาแล้ว
บายก่อนนะ
แม่คะ
คิดถึงแม่จังเลยค่ะ แม่คะ คิดถึงแม่นะคะ
คิดถึงเหรอแม่ก็ไม่ได้หนีไปไหนนะ
โอ้ห้ามใส่ชุดแบบนี้ออกไปนะข้างนอกหนาวจะตาย
โอ้แม่ก็หนูไม่มีชุดที่เหมาะกับอากาศแบบนี้นี่
ใส่นี่ซะ
อะไรเนี่ย
ดูดีนี่ลูก
ไม่นะ แม่อะ แย่ที่สุดเลย
หมวกลูกอยู่ไหน โอ้ค่อยดีขึ้นหน่อยขอให้สนุกนะจ๊ะ
ทาราทารา เฮ้ย ออกไปได้เคซี่ สตีฟลูกลืมอะไรไปนะ ผมโป๊อยู่ครับแม่ออกไปก่อนสิ โอเคโอเคงั้นแม่ไม่กวนก็ได้ เฮ้ยแม่ หยิบผ้าเช็ดตัวให้หน่อยได้ไหมครับ นี่จ้ะลูกรัก
โหไม่นะสบู่หมดแล้ว ก็ได้ ทิชชู่เปียกก็น่าจะโอเคนะ
โอ้สบู่ กลิ่นหอมชื่นใจจริงๆ ฮะ ฮะ
<laughs>
ฮะ โอ้
อ่า
เฮ้เฮ้อลิส
อะไรคะแม่ เกิดอะไรขึ้น
ทำไมมันถึงสกปรกขนาดนี้
ฮะเออ เอาจริงดิแม่
เฮ้อ สกมกจริงๆ
เฮ้ยมาดูหนังกัน
ฮะอลิสทิ้งอาหารขยะพวกนั้นไปเดี๋ยวนี้นะมันเค็มจะตาย
โอ้เออ
อืม อืมอืมอืม
เออ
I will kill for food. Love and need, yeah, it's so good. Yum, I will kill for food.
เออโทษทีนะบาย
บายจ้า
ฮะ
มาส่งอาหารครับ
โอ้เออ
มันคือมันฝรั่งทอดครับ
แต่ฉันไม่ได้สั่งนะคะเออแม่เหรอ เออแม่คะ
เอา ฮะ
นี่ของแม่เหรอคะ
เปล่านะ แต่แม่รับไว้ก็ได้ ไปได้แล้ว
หือในที่สุดซีรีส์โปรดฉันก็ออกตอนใหม่มาแล้ว
มันดึกแล้วนะ
จริงดิแม่
ไปนอนได้แล้วเดี๋ยวนี้ ฮ่า
โอ้ไม่นะไม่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  ฮะ เฮ้ย โธ่เคซี่ แบ่งแซนด์วิชมาบ้างสิเคซี่
ก็ได้